กราบสวีดาสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะเราก็พาทุกคนนะครับผมมาอยู่กันในเกมดาบพิฆาตอสูรกับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมเราก็จะพาทุกคนนะครับผมมาดูซิว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับผม5ทุ่มแล้วนะครับผมและสิ่งที่แน่นอนอยู่แล้วก็คือตัวละครใหม่เข้ามานะครับผมแต่ตอนนี้ที่ผมรู้สึกว้าวที่สุดน่าจะเป็นกิจกรรมใหม่ที่เข้ามาละกันนะครับผมซึ่งกิจกรรมนี้นะครับผมก็จะเหมือนเชื่อมโยงกับตัวละครเสาหลักหินผาด้วยนะครับผมฮิเมจินมะนะครับผมเกียวเมเนาะซึ่งเป็นตัวละครทำบุญอยู่แล้วนะครับผมดูทรงแล้วนะครับผมโอ้โหไถ่บุญไถ่บาปกันเต็มซึ่งก็จะมีอยู่4ฟังก์ชันเลยนะครับผมแล้วเราเริ่มจากฝั่งซ้ายก่อนเลยละกันเนาะผมก็บอกไว้ก่อนเลยละกันนะครับผมว่าผมยังไม่เคยเล่นนะครับเราจะมาสดๆให้ทุกคนดูเลยละกันนะครับผมมาซึ่งตรงนี้นะครับผมเราก็จะเข้ามาสู่หน้าแรกเป็นที่เรียบร้อยหน้านี้จะเป็นเหมือนการตีผ่านเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆหรือเปล่านะครับผมซึ่งตอนนี้นี่ผมจะเปิดอยู่แค่2ด่านเท่านั้นนะครับผมและด่านที่เหลือนะครับอันนี้จะเปิดวันที่14เมษายนนะครับอันนี้จะเปิดวันที่15เมษายนนะครับอันนี้จะเปิดวันที่16เมษายนและอันสุดท้ายคือ17เมษายนนะครับผมของรางวัลนะครับผมจะมีแจกด้วยคือตั๋วสุ่มแบบใหม่นะครับผมโอ้โหผมกล้าพูดเลยว่าผมคิดอยู่แล้วนะครับเลยผมไม่ได้ใช้เพชรซื้อนะครับผมในกิจกรรมที่แล้วว่าผมดูทรงและมันต้องเปลี่ยนใบสุ่มแน่นอนและมันเปลี่ยนจริงๆและผมรู้สึกว่าตัวละครใหม่ๆที่เข้ามาอาจจะเปลี่ยนเป็นใบสุ่มแต่ละตัวเฉพาะตัวมันเองก็ได้นะครับผม ซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะเป็นรางวัลผ่านด่านนะครับผมโอเคเนาะวิแจกอะไรเนี่ยอ๋อเป็นของสุ่มนะครับผมก็ต้องมานั่งรุ้นอีกทีนึงหรือเปล่านะฮะโอเคลองเล่นให้ดูหน่อยละกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผม อันนี้จะมีทั้งหมด-1 -2 -3 เลยนะครับผมมาเริ่มจาก-1ก่อนเลยละกันนะครับอุ้ยเชี่ยมีตัวละครทั้งหมดเลยว่ะโคตรเฟี้ยวทุกคนโคตรเฟี้ยวอย่างนี้คือเฟี้ยวมาก เท่ากับว่าเราจะลองตัวละครใหม่ได้ด้วยนะครับเอ้ยอย่างนี้เราก็ผ่านสบายดิวะถ้ามันเป็นให้เราเล่นทุกตัวอย่างเงี้ยหรือว่ามันต้องแก้ทางไปแก้ทางมาวะทุกคนดูทรงแล้วนะครับแน่นอนเลยเดี๋ยวเราขออนุญาตดู skill เฮียวเมก่อนละกันนะครับว่ามันจะสวยแค่ไหนละกันนะครับปึ๊บปรับเป็นการฟาด1ทีนะครับแล้วก็หักดาบได้นะครับผมรวมถึงถ้าจะไม่ผิดตัวละครตัวมันจะมีใบสถานะด้วยนะครับผมนี่น่าสนใจอยู่นะครับสำหรับเฮียวเมเนาะโอเคซึ่งเราสามารถเล่นโหมดนี้ได้นะครับผมแค่ทุกคนกดเข้ามานะครับและเหมือนดูจากทรงแล้วนะครับผมเขาให้เล่นทุกตัวละครเลยรวมถึงตัวละครใหม่เฮียวเมเขาก็ให้เล่นได้เหมือนกันนะครับผมโอ้โหผมชอบมากๆเลยอะเอาใจผมจะจัดเลยนะครับผมสำหรับคนที่ชอบเล่นตัวละครอสูรนะครับอย่างผมเลยนะฮะโอเคเรามาดูท่าไม้ตายเฮียวเมดูสิครับผมเป็นการกระทืบเท้าแล้วก็ฟาดไปหนึ่งทีอุ้ยไม่รู้สึกมันแรงๆว่ามันเป็นตัวแทงจริงมั้ยเนี่ย ทำไมรู้สึกมันแรงๆวะทุกคนพอเราเนี่ยก็ผมตีจบนะฮะเขาก็จะแจกของเอ้ากดข้ามทำไมวะกูกำลังจะดูของเลยนะครับอ๋อกดตรงนี้ได้ไหมดูไม่ได้ด้วยเหรอว่าของอะไรวะเนี่ยโอ้โหดูไม่ได้อีกต่างหากนะครับซึ่งเหมือนจะเป็นการที่ เรานะครับผมจะเล่นเนื้อบทเนื้อเรื่องของเขานะครับและเขาก็จะกำหนดตัวละครมาให้เรานะครับผมอย่างเช่นรอบที่2นะครับก็จะกำหนดให้เล่นเฮียวเมกับเล่นตัวละครทันจิโร่เนาะอีก3ตัวเราก็สามารถเลือกได้นะครับผมว่าจะเอาตัวละครเข้ามานะครับและสามารถสลับตำแหน่งได้หมดนะครับผมโอเคแต่ห้ามเอาตัวละครที่เขากำหนดออกนะครับผมประมาณนี้เนาะซึ่งเราขอไปดูแป๊บนึงนะครับว่าไอ้กล่องนั้นคืออะไรนะครับที่ทางเกมแจกมานะครับอุ้ยเป็นการลุ้นของรางวัลนะครับผมกดเป็นซิลได้อะไรปุ๊บโอเคเลยนะฮะแมงเกลือเหมือนเดิม ซึ่งฝั่งซ้ายนะครับผมก็น่าจะมีประมาณนี้แหละนะครับผมถ้าเราทำตามที่มันกำหนดให้นะครับเราก็จะได้ของรางวัลตามนี้เลยละกันนะครับผมต่อไปอย่างที่2ครับผมเข้าประตูที่2ไปเลยอ้าวยังล็อกอยู่นะครับผมยังเล่นไม่ได้หรอ ตรงนี้เหมือนจะเป็นการที่เราต้องผ่านเนื้อเรื่องตรงนั้นก่อนหรือเปล่าวะเนี่ยดูทรงแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราผมขออนุญาตไปเล่นให้จบก่อนละกันสำหรับตรงนี้สักด่านหนึ่งละกันนะครับว่ามันจะปลดล็อกให้ผมหรือเปล่านะครับ เป็นอย่างที่ผมคิดจริงๆด้วยนะครับผมสำหรับตรงนี้นะครับถ้าจะปลดล็อกนะครับเพื่อนๆนะครับต้องไปเล่นฝั่งนี้ให้เสร็จก่อนนะครับผมมันจะปลดล็อกตามเนื้อเรื่องที่เราเล่นจบนะครับผมก็จะมีทั้งหมด3เนื้อเรื่องเมื่อกี้เลยเนาะโอเคเราผ่านเนื้อเรื่องแรกเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่นอันนี้ต่อไปดูซิว่าอันนี้คืออะไรนะครับผมซึ่งอันนี้จะเป็นโหมดที่ใช้ทีมตัวเราแล้วนะครับผมมันจะไม่เหมือนกับเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้จะใช้ทีมของทางเกมที่เขาจัดให้เรานะฮะอุ้ยเราได้แต้มแมวมาด้วยนะครับซึ่งผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันว่าแต้มแมวทำอะไรได้นะฮะ รวมถึงก็จะมีของจิปาถะอย่างเช่นใบสุ่ม1ใบนะครับผมแล้วก็เพชร30เพชรรวมถึงหีบสมบัติที่สามารถมารุ้มไม่มันลุ้มคือว่ามันลุ้นได้นะครับผมอ้าวพอเราเสร็จปั๊บนะครับผมเราก็จะจบแล้วเหรออ๋อก็เป็นการกวาดล้างทั่วไปแล้วนะครับผมโอเคนะครับแล้วก็จะเป็นการสะสมแต้มบุญตรงนี้ได้ด้วยนะครับผมเหมือนจะเป็นการบัฟให้กับตัวละครเฮียวเมเนาะถ้าจะไม่ผิดนะครับถ้าผมแปลไม่ผิดเนาะโอเคต่อไปครับผมเรามาสู่สารที่3กันบ้างแล้วกันนะครับผมซึ่งสารที่3มาแล้วครับผมสู่กิจกรรมนะครับอันแรกจะเป็นการเติมเงินนะครับ6หยวนกับ30หยวนนะครับอันต่อไปก็น่าจะเป็นการเล่นของเกมนะครับผมก็จะมีของจิปาถะนะครับผมแจกให้เรานะครับก็จะมีแต้มแมวนะครับแล้วก็แต้มตรงนี้นะครับผมหินหยกคืออะไรนะผมแต้มหินหยกก็สามารถมาแลกของรางวัลตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็จะมีตัวละคร SSR แจกให้ด้วยนะครับผมมาเลือกกันเลยรวมถึงนะครับผมก็จะมีตั๋วสุ่มเยอะแยะมากมายนะครับรวมถึงนี่เลยที่ผมอยากได้มากๆเลยนะครับอาหารสีส้มนะครับผมและอย่างต่อไปนะครับอันนี้จะเป็นการที่เขาจะให้เราเล่นนะครับผมการต่อสู้บอสนะครับไปเรื่อยๆนะครับผมบอสก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับอย่างเช่นทันจิโร่เปลี่ยนเป็นซาบิโตะนะครับผมรวมถึงตัวละคร คิวจูโร่นะครับอะไรประมาณนั้นเซนอิสึไปเรื่อยๆหรือเปล่าจนถึงบอสสุดท้ายคือเคียวมีนะครับผมเกียวมีซึ่งการต่อสู้บอสจะมี2แบบนะครับก็คือต่อสู้แบบต่อสู้เลยนะครับต่อสู้ได้3ครั้งนะครับและฝั่งซ้ายจะเป็นการกวาดล้างนะครับผมไม่ได้กวาดล้างต้องบอกว่าออกสำรวจละกันนะครับผมแล้วเราออกสำรวจทุกคนดูก่อนละกันนะครับซึ่งถ้าจำไม่ผิดนะครับมันจะออกสำรวจได้ทั้งหมด9ครั้งนะครับผมแล้วก็จะมี ของจิปาถะมาให้เรานะครับรวมถึงก็จะมีพวกบอสกิกกี้มาให้เราฆ่าแล้วก็ได้ของรางวัลมานั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะลองเล่นให้ทุกคนดูจนถึงไปถึงทันจิโร่ก่อนละกันนะครับโอเคนี้เราไม่ซื้อครับผม440ต่อให้มันถูกก็ตามแต่เราไม่ต้องการครับไปซึ่งการกวาดล้างไปเรื่อยๆนะครับผมมันก็จะได้แต้มด้วยนะครับผม1ครั้งของการกวาดล้างก็ได้1แต้มนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้ผมมี10แต้มแล้วและดูเหมือนนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองสู้ทันจิโร่ดูซินะครับว่าถ้าเราชนะบอสตัวเนี้ยถ้าผมเดาไม่ผิดนะครับน่าจะได้ของรางวัลตามนี้เลยนะครับด้านล่างตรงนี้นะฮะมาเดี๋ยวเราจะลองตีให้ดูแล้วกันว่าบอสมันจะยากแค่ไหนละกันนะครับผมมาดูซิ ดูเดี๋ยวเราขอยัดลองดูปึ๊บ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 โอเคบอสถึกอยู่นะเราข้ามไปเลยครับปึ๊บโอเคครับก็จะมีค่าพลังบอกด้วยนะครับว่าเราตีได้เท่าไหร่นะครับผมบันทึกไปเลยอ๋อนี่ครับเลือดบอสก็จะลดไปด้วยนะครับ เท่ากับว่าบอสก็ถึกพอสมควรนะฮะแต่ก็ไม่ถึกมากมายนะเนี่ยก็ลดไปเรื่อยๆครับซึ่งก็ประมาณ 3-4 รอบได้อยู่ถ้าผมตีนะครับเดี๋ยวเราดูซิปึ๊บเท่าไหร่ โอเคครับผม 3-4 รอบจริงๆด้วยก็ประมาณ4รอบครับผมสำหรับบอสตัวนี้ก็ไม่ได้ยากนะครับผมพอเราชนะปั๊บก็ได้ของตามที่ผมคิดจริงๆด้วยนะครับได้ตรงนี้มานะครับผมสำหรับแต้มหยกนะครับแล้วก็50เพชรแล้วก็ใบสุ่มเนาะ ซึ่งตรงนี้ก็จะประมาณนี้เลยต่อไปเราไปดูสารที่4กันบ้างแล้วละกันนะครับผม สารที่4ก็จะเป็นอย่างที่ผมคิดนะครับเปลี่ยนใบเป็นสุ่มเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมการันตีของเกียวเมนะครับผมอยู่ที่70การันตีเลยซึ่งโคตรเยอะนะครับผมอัตราการออกก็จะตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็จะมีร้านค้าด้วยนะครับผมร้านค้าลูกประคำนะฮะลูกประคำผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันว่าหาจากไหนและใบสุ่มน่าจะหาได้จากกิจกรรมอย่างเดียวหรือเปล่าผมคิดไว้อยู่แล้วนะครับเลยผมอ่ะเก็บเพชรไว้เว้ย ผมเก็บเพชรไว้เยอะมากนะครับไม่เยอะหรอก 4-5 พันนะครับเพราะว่าผมเพิ่งสุ่มกิจกรรมใหม่ไป และอย่างต่อไปเลยนะครับผมอันนี้จะเป็นการซื้อได้แค่2ครั้งหรอถ้ากับว่าเราได้แค่10ใบเหรอเนี่ยถามจริง เฮ้ยถือว่าน้อยนะเอาตรงๆถือว่าน้อยมากๆเลยนะครับเอาเราจะได้เกียวเมไหมเนี่ยวันนี้ ชาตินี้จะได้เกียวเมหรือเปล่าครับช็อตนี้ยังไงซึ่งถ้าทุกคนอยากเติมนะครับผมก็มีให้เติมเยอะแยะมากมายนะครับผมมีอาคาสะด้วยนะครับและก็จะมีแจกฟรีนะครับผม20เพชรนะครับมากดรับได้รวมถึงแต้มแมว500แต้มนะครับผม 2,500 เพชรนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็มาแจกกันได้และก็จะมีรางวัล login นะครับผมแจกเกียวเมฟรีๆด้วยนะครับผมเอ้ยอันนี้ถือว่าดีนะครับมี8วันนะครับผมอ๋อมีถึง14วันแต่ได้เกียวเมวันที่8นะครับก็ถือว่าดีสำหรับบางคนละกันนะครับที่เขาแบบว่าเพิ่งมาเล่นนะครับเอ้ยได้ตัวละครไปเลยแต่สำหรับผมเนี่ยไม่ค่อยดีครับเพราะว่าผมดองตั๋วสุ่มไว้เพื่อเขาทันทีแต่เขาไม่ให้สุ่มในใบธรรมดาเว้ยใบแดงนะครับผมโคตรเฟลเลยนะครับผมโอ้โหเสียของมากๆที่ดองมาตั้งเยอะแยะนะครับซึ่งอันนี้แต้มนี้น่าจะเป็นการที่1ครั้ง1สุ่มนะครับจะได้1แต้มไม่เชื่อลองกดให้ดูเลยครับไป สุ่มไปเลยครับโอเคจริงด้วยนะครับผมก็จะมีลูกประคำ drop มาให้ครับผมโอกาส 11% นะครับผมก็มาจัดกันได้แล้วกันนะครับผมตรงนี้เลยนะครับผมสำหรับคนที่อยากได้อาคาสะเนาะหรือว่ามีของกีปะถะเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมและรวมถึงไอ้ลูกประคำเนี่ย1แต้มแลกใบแดงได้ด้วยนะเว้ยโคตรคุ้มนะฮะมาดูกันได้ก่อนนะครับผมของดีๆแบบนี้นะฮะไม่ได้มีบ่อยๆกิจกรรมต่อไปนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นการที่ ไอแมวนี่แหละไอแต้มแมวนะครับผมมาแลกนะครับผมซึ่งแต้มแมวโอ้โหผมนึกว่า SR SR ไม่ต้องสนใจเลยครับถ้าจะแลกจริงๆก็แนะนำว่าเป็นใบสุ่มหรือว่านี่ก็ดีครับผมนี่เลยครับอันนี้คือขาดแคลนมากๆนะครับผมสำหรับแต้มปลุกเสกตัวละครของเรานะฮะโอเคเลยครับซึ่งการปลดล็อกอันนี้ผมยังไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับว่าต้องปลดล็อกยังไงนะครับต้องเติมหรือเปล่า น่าจะเป็นต้องเติมของมันนะครับผมนี่นะครับตรงนี้ที่มันบอกนะครับหรือเป็น season pass นะครับผมอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับนี่เลยครับผม season pass ตรงนี้นะครับผมไม่ชัวร์เหมือนกันว่าต้องเป็น season pass หรือต้องเติมนะครับผม ซึ่งทางเกมเนี่ยผมเอาระบบใหม่เข้ามาเพื่อเป็นการเติมเงินล้วนๆเลยนะครับอย่างเช่นอันนี้เลยนะครับระบบ season pass ของตัวละครของมันนะครับผมนี่เลยนะครับแจกเกียวเมหนึ่งตัวละครนะครับผมแต่เพื่อนๆต้องเติมนะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าต้องเติมนะฮะแต่ถ้าคนไม่เติมนะครับผมก็จะได้ของจิปาถะตรงนี้ไปนะครับผมและรวมถึงนะครับกิจกรรมนี้น่าจะไม่มีการที่แข่งขันทั้งเซิร์ฟนะครับผม อย่างต่อไปนะครับผมก็ costume ใหม่มาเลยละกันนะครับผมตัวละครใหม่มาทั้งทีซึ่งเกียวเมไม่รู้ว่าเก่งไหมแต่ costume มาแล้วนะครับผมโอ้โหไม่ได้อวยเท่าไหร่หรอกเกมเนี่ยมาไวมากนะครับผมซึ่งถ้าเราเล่นครบ100แต้มก็ได้3ใบแดงเหมือนเดิมนะครับผมและมาดูซิว่า skill จะแตกต่างจากเดิมมากแค่ไหนซึ่งผมดูไปแล้วแหละถ้าพูดตรงผมดูไปแล้วนะครับผมมาดูซิว่าท่าจะเป็นยังไงนะครับผมจะสวยแค่ไหนนะครับ เริ่มเป็นที่เรียบร้อยครับผมเป็นการ skill ฟุบพายุหมุนตัวนะครับผมอ๋อเป็นการฟาดนะครับผมหมุนตัวละครของเรานะครับซึ่งก็ถือว่าสวยในระดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับผมก็ได้อยู่นะโอเคเราสุ่มไปเลยครับ1รอบนะครับผมไปกดไปเลยครับซึ่งสำหรับคนที่เป็นอวยเกียวเมก็มาจัดกันได้แล้วกันนะครับผมแล้วก็จะมีกิจกรรมเติมเงินตรงนี้เข้ามานะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เข้ามาด้วยกิจกรรมเติมเงินนะครับผมได้กี่ยูนะครับผม และตรงนี้ก็มาแล้วครับผมโอ้โหดีมากๆเลยถือว่าดีอยู่นะ สำหรับตรงนี้ก็เป็นการที่เรายิ่งสู้ไปเรื่อยๆนะครับผมในหน้าผาเนี่ยผมก็จะแจกนะครับซึ่งเกมไม่ได้งกหรืออะไรเลยเขายังแจกใบสุ่มให้เรานะครับผมโอ้โหในกิจกรรมด้วยนะครับโคตรดีนะฮะ ซึ่งผมดูจากทรงแล้วใบนี้นะครับผมไม่สามารถดองได้นะครับ คือจะมีแค่กิจกรรมของเกียวเมเท่านั้นนะครับถ้าเพื่อนๆดองไว้กิจกรรมอื่นมันจะกลายเป็น100เพชรทันทีอัตโนมัติที่เกมบอกนะครับต้องย้ำนะครับห้ามดองใบนี้เด็ดขาดนะครับสุ่มให้หมดนะครับและผมดูจากทรงแล้วตัวละครใหม่เข้ามาเขาอาจจะเป็นใบสุ่มเฉพาะแล้วนะครับผมต้องย้ำเลยละกันเนาะโอเคซึ่งกิจกรรมใหม่ก็หน้าตาน่าจะมีประมาณนี้หรือเปล่านะครับผมน่าจะหมดแล้วนะดูจากทรงแล้วนะครับโอเคคลิปน่าจะยาวพอสมควรนะครับผมไม่สั้นเลยผมกล้าพูดเลยเพราะกิจกรรมมาเยอะมากๆแล้วก็เป็นกิจกรรมใหม่สำหรับทุกคนมากๆเลยละกันนะครับผมโอเคและเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าละกันนะครับผมคลิปวิดีโอนี้มีเพียงนี้แหละแล้วเจอกันครับผมบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.